กราบสวัสดีมิตรรักนักจับผีทั้งหลายครับ และก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER กับชินบิหรือนบินะครับ นักจับผีนะ เอาละหลังจากที่ ไม่ได้เล่นกันมาสักพักหนึ่งนะครับ พูดถึงว่าเราก็ไม่ได้มาอัปเดตเลยนะ ก็นี่นะครับเป็นคลิปที่สองนะครับ อืมคลิปที่สองว่ะ โคตรนาน <laughs> เอาละประกาศอัปเดตว่ะ อืม มีอะไรเพิ่มมามั้งเนี่ย กิจกรรมเข้าล็อบบี้ โอ้ ว้าว ปีใหม่มาถึงแล้ว โอ้โห ของมาให้เพียบเลยว่ะ โอ้ และ โอ้โห Ghost Ball Zero รางวัลที่ท้าทาย ว้าว อือหือ กิจกรรมฉลองการฉายซีซั่นใหม่ พบกับผีตัวใหม่ได้ทุกสัปดาห์ โอ้ ความสุขที่พบได้ในกับผีที่ปรากฏในแอนิเมชันก่อนเวลาที่ไม่ถึงชั่วโมง อ๋อ โอเค ในแอนิเมชันเนี่ยก็จะมี เฮ้ย ผีที่จะปรากฏในแอนิเมชันมาให้เราดูก่อนด้วยเว้ย โอ้ ใครดูซีรีส์เอาซีรีส์ว่ะ ใครดูแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่ก็ spoil กันไปก่อนแบบสุดยอดเลยนะน้องๆ โอ้โห นี่ฮะ เล่นเกมนี้ก็รู้กันไว้ก่อนเลย อุ้ย ทำไมมันดีอย่างนี้ กึมบี บัตรผ่านจะเอาไหมนะครับ โอ้ยอย่าเพิ่งเอานะ ยัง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  เออ ปิด ปิดหน้าต่างไปก่อนนะ เก็บของก่อน หลังจากที่ฉันไม่ได้กำมานาน อื้อหือ แพ็กเกจการ comeback โอ้โห นี่ ถ้านายรับเนี่ย นายจะได้ของแบบสุดๆไปเลยนะพวก เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกทีนึง โอเค โอเค เฮ้ย เราไปลุยห้องพักนี่ พลังแปลกประหลาดนี่ กำลังจะเข้าไปในหอพักชินบิ อือหือ ตอนนี้ กิจกรรมนี้ฉันจะเข้าไปลุยนะเหลือเวลาอีกสิบหกวัน โอ้โห หอพักนี้ มันไม่ธรรมดา กูจะขึ้นไปถึงชั้นนี้ได้เหรอ โอ้โห มันช่างสูงอะไรอย่างนี้ หกสิบชั้น เอาละหอพักนี้ เข้าไปที่ห้องแรกก่อน วิญญาณผีจมน้ำ มาดิวะ เฮ้ย ผีที่จะใช้สู้ เออ อือหือ อันนี้ ก็มี มันมีอยู่แล้วนี่ เลือกตัวละครสี่ตัวเพื่อเข้าร่วม ใครบ้างวะ เออ ไม่รู้อะเข้าไปเลย มา มาแล้วจ้ะ ลุยที่ห้องที่หนึ่ง โอ้โห เฮ้ย อือหือ มาดิ เฮ้ย วิญญาณผีจมน้ำ นี่แน่ โดดกดไปดิ ไอ้ผีเวร อ้าว ตายว่ะ แต่ถัดไป ลุยต่อ ลูกน้องเรา โอ้โหนางผีนี่ เราลุมมาหลายตัวฮะ ไม่นะอีนางผีปีศาจเรียบร้อย จะถัดไป อือหือหอพักวิญญาณไอตัวนี้ผีอะไรวะเนี่ย มาดิเฮ้ย ไม่นะโดนลุม ทีมสีส้มทีมสีฟ้า อัดเข้าไปโอ้โห ปีศาจนี่ super combo ไม่นะ ผีเวน เรียบร้อย ลูกปั้นปีศาจ ลุยต่อไป ดูซิว่าจะไปถึงตรงไหน โอ้โหตัวนี้แมงมุมผี จัดการมันไอ้หน้าลุมลุม สีม่วง คังริมสีม่วงคือคังริม โอเค step ถัดไปเราต้องอัพเพื่อนๆของเราให้เก่งพอๆกันด้วยนะเนี่ย นี่เนี่ยอีนางผีแก่ ไม่ไง ไอ้นะ ฮึบ ไม่ลุมกันทุกตัว อือหือโอ้อีผีแก่ อีทรา เรียบร้อย โอ้คังริมนี่ยังเก่งเลยวะ จะลุยไปเรื่อยๆนะน้อง อือหือผีไรหน้า อีนางผีไรหน้าไอ้เนี่ย เอาดิเฮ้ย ป้าบ อือหือผีไรหน้า เฮ้ยผีเราจะตายนะไอ้เนี่ย เฮ้ย เออไอ้นางผีไรหน้าโอ้โหผี ผีฉันจะตาย หมาฉัน เฮ้ยทำไมมันไม่ต่อเลยวะไอ้เนี่ย หมาฉันไม่ออกไปลุยมั้งวะ โอ้โห ผีเราค่อยๆตายไปเรื่อยๆนะตอนนี้ แน่นางราชินีหุ่นเชิด ไม่แน่ไอ้แน่นางราชินีหุ่นเชิด โดนเข้าไป เนี่ยไอ้แน่ เฮ้ยโอ้โหเสียงกรี๊ดมัน สีฟ้า ไอ้แน่นางผีร้าย ฮึบ อืมโอ้โห มาดิเฮ้ย เรียบร้อยฮะถ้าสีม่วงนี่คือเก่งมากในคังริมตัวอื่นไม่ได้อัพเลยนี่หว่า เฮ้ยถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย โอ้โหรถบัสผีสิง นางผีร้าย ไอ้แน่ ไอ้แน่ โอ้โหเฮ้ยไอ้เนี่ยกระโดดลุม รถบัสผีสิงเหรอฆ่ามัน นางผีโอ้โหผีรถบัสน้องๆโอ้น่ากลัวมากนี่แน่หมา หมาเราออกหมาเราออก อือหือเสียงน่ากลัว นางผีหลอนไอ้เอานี่ไปกินไอ้แน่คังริม โอเค อ๋อมันสุดแล้วเหรอ ออกสิ โอ้ย ประตูที่เก้า เดี๋ยวนะ กุญแจหมดเหรอวะ สิบห้านาทีออกบวกหนึ่งก็ยังมีอยู่นี่ รับรางวัล เปิดประตูเข้าไป อ๋อ โอเคเราได้ไอเทมมาเต็มเลยว่ะ ด่านที่สิบ อือหือ จีคาน เอาละนางปีศาจตัวนี้ เฮ้ย ไอหมอนี่ จับมันไอ้ละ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 ไอ้ปีศาจผี จีคาน จับมัน โอเคได้หนึ่งฮะ แวบ เอาละลุยต่อ ตอนนี้เรามาถึงชั้นที่สิบแล้วว่ะ ลุยต่อไป ชั้นที่สิบเอ็ดผีเฝ้าทรัพย์ อือหือไป ลุยต่อ อือหือเลือกตัวละครสี่ตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหผีเฝ้าทรัพย์ มาดิเฮ้ย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ นางผีปีศาจ ไอ้เนี่ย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  เฮ้บเฮ้บ มาดิเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มอึดว่ะ เฮ้ยโอ้โห ตีเบามาก นี่ไงเฮ้ย เออมันไม่ต่อเลยวะ เหมือนไม่ค่อยต่อ ไม่แน่คังริมใช้พลังของคังริม อือหือเฮ้ย โอเค ตาย อืมตอนนี้ผีอะไรวะ โฮคุบุน ไม่นะเอาไปดิโอ้โหพลัง โจมตีขั้นสูงสุด ไม่นะ โอ้โห เอาดิ ยัน ซัดเข้าไป คังริม โดดใส่ ไลออน ตามในท่านี้และสาวน้อยกูฮาริ ป้าบทุกตัว เล่นมันไม่ตาย หมากูไม่ออก มาดิผีเวนไม่นะ ไอ้หมาฉันออกแล้วในที่สุด เอ๊บ กว่าจะออก หมาฉัน เฮ้ยมันเริ่มอึดว่ะไอหมาที่ไอผีหมาตัวนี้ไอผีตัวนี้ โอเค โอ้โหเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ อือหือดอกไม้ผีเจ้าสาว โดนไปดิเฮ้ย ผีดอกไม้ ไอ้แน่ ฮึบมาดิเฮ้ย แจ๊แจ๊นี่คางริมสีม่วงอัปเกรดตัวเก่งสุด ฮึบสีเหลืองนี่ใครวะเนี่ย ออกบ่อยๆ อือหืออือหือโอ้โหตีเบาเบา โอ้โหตายตายไปแล้วสามสามตัว เราไม่ได้อัพตัวอื่นเลยอัพแต่คังริม คังริมเก่งอย่างเดียวตัวอื่นทำอะไรไม่ได้ คังริม อือหือมีแต่ลูกน้องของเรา โอ้โหมันยากขึ้นน้องโอ้โห หมาออกไม่นะ หมา เอาดิเอาไปกิน ไม่นะ เอ้ย โอ้โห โอ้โหเลือดมันเหลือโคตรเยอะ หากไปเล่นที่อื่นผีตัวนี้จะได้รับการฟื้นฟู ฉันจะฆ่าแกต่อ เฮ้บอืมมาเลยไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไม้เบสบอลฟาด เฮ้บ มาดิไอ้ผีดิ มันกำลังถูกมันกำลังถูกเรา ไอ้เนี่ยรัวรัวตังริม เรียบร้อยฮะดอกไม้เจ้าสาว ไปต่อ อือหือผีโครงกระดูกโคตรน่ากลัวน้อง ตัวนี้ ยังไง ยังไงอีผีโครงกระดูก เอ๊บ มาดิเฮ้ย พลังของคังริม มาดิเฮ้ยรัวๆคอมโบรัวๆไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยพลังคังริม ไอ้เนี่ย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 รัว โอ้โหเฮ้ย มาดิเฮ้ย เพื่อนเราตายไปหมด เพื่อนเราตายกันหมด ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเวลาจะหมด โอ้โห โอ้แพ้ว่ะ อืม ลุย ลุย ลุยโอ้โหยาก เราไม่ได้อัปเกรดเพื่อนๆเราไม่เก่งเลยว่ะน้อง น่าจะล่วง น่าจะล่วงอีกแล้วน่าจะล่วงอีกแล้ว โอ้โหตายห่าอีกแล้วเพื่อนๆเลย ไอ้นะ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  ไอ้นะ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  โอ้โหคอมโบแบบรัวๆฮะ ยากขึ้นเรื่อยๆว่ะ อือหือดาร์กโซนี่ เจอเข้าไปดิเฮ้ยไม่แน่พลังยังรุนแรง ไอ้แน่บ้าไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่ไอ้แน่ไอ้แน่ พลังของเพื่อนเรา เฮ้ยไม่เนี่ยเออมาดิเฮ้ย มาดิมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย ไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้าผีเวนไอ้ไอ้เนี่ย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  เจอพลังสุดยอดของฉันเข้าไปคังริมไม่เนี่ยไอ้เนี่ย เอ้า อีกนิดเดียว บ้าเอ้ยดาร์กโซนี่ กุญแจไม่พอโอ้โหดาร์กไซนี่ เลือดมันเหลืออีกนิดเดียวน้องโถ่เอ้ย คังริมไม่ตายแต่เพื่อนตายเวน กุญแจหมด เอาโถ่เอ้ยไปถึงชั้นที่สิบห้าไอประตูที่สิบห้าน้อง ต้องออกไปฮะ เจ้าจอร์จโอ้โห โอเคเราไม่ถึงฝั่งฝันนะในหอพักร้างนะครับก็มันค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะจัดทีมใหม่แล้วก็เออเราเวลาเราไปลง ลงในแรงหรือว่าลงในเนี่ยมันในแรงว่ะลงในหอพักนี่แล้วกันนะ เราก็ต้องพัฒนาตัวอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อตัวละครเราเนี่ยก็จะเก่งอยู่ตัวเดียวเนาะพี่จิ๊บอัพแต่คังริมเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับแต่พอเวลาเราไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นเล่นในเกมนะครับมันจะจับสีใช่ไหมคังริมมันจะเป็นสีส้มหรือสีอะไรเงี้ยมันก็ต้อง มันแต่ละตัวมันก็จะเก่งไม่เท่ากันดูดิครับ ตัวเนี้ย คังริมมันเก่งมากแต่ตัวอื่นเนี่ยเวลาเราจับได้เนี่ยมันก็ไม่เก่งเนาะเราก็ต้องอัพเพื่อนเราด้วยนะเพราะจับได้สี่ตัวนะครับ นี่ใช่ไหมล่ะ เนี่ย ก็ต้องเพิ่มเข้าไป อ่ะ เพิ่มพลังเข้าไปนี่ครับมันถูกแล้วก็เพิ่มเข้าไปแต่มันก็ต้องใช้เงินนะเนี่ยเออนะ แล้ว partner เรานี่ครับ นี่ก็คือ หมานะ หมา หมาพลังโจมตีสองสี่แสนตัวนี้
내가 도와주 지.
แสนกว่านะครับ เออระดับ เอส เอส นี่ระดับ S นะ
내가 도와주지.
ถ้าเราอัพ นี่อัพไปเจ็ดสิบห้าบาท อ๋ออันนี้ไม่ได้ เลเวล partner เกินแต่พลังโจมตีก็ยังไม่เยอะนะ อัพ อัพดูสิไม่ได้ ยังไม่เท่าเลยนะครับดูดิครับอัพอัพก็ยังแบบ ยังห่างไกลหมาน้อยนะหมาน้อยยังเก่งกว่าเยอะนะ กระโจนการกระโจนได้แบบรุนแรงมาก อัพไป โอ้โหเหลือห้าร้อย ตัวละครนะครับนี่เราต้องอัพพวกนี้ให้เก่งด้วยนะมันถึงจะแบบแล้วก็เลือดก็น้อยแต่เวลาโดนโจมตีทีนึงก็เกือบตายนะครับ อืมนี่นางหนู ลูกบอลพลังงานนี่ฮะ โอเคเดี๋ยว เออไป เราลองไปลุยอีกทีนึงนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่ง เราควรจะต้อง นี่นะ จัดทีมนะครับ จัดทีมนะ ทีม อือ ทีมผีของเราเนี่ยครับ ด้วยการเลือกพลัง นี่ค่าความ ค่าความโจมตีก็คือพลัง การโจมตีเนาะ นี่นะครับ นี่คือค่าเริ่มต้น นี่ค่า ค่าความเสียหาย นี่คือพลังโจมตีนะ จิ๊บมีตัวนี้นะครับ นางเงือก ตัวนี้ นะ ก็สามารถอัพได้ แต่ว่ามันยังอัพไม่ได้ มันต้องใช้อย่างอื่น โปรโมทด้วยนี่ โปรโมทต้องเงื่อนไขโปรโมชั่นเลเวลสอง เออ ไม่ได้ นี่นะ แล้วก็แวมไพร์นะครับ เราจะจัดแวมไพร์ลง นะ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดก็จะเก่งขึ้นมาเลย แต่ว่ามันจะกินค่าพลังงานผีนี่เข้าไปนะ เออ เราเก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัวที่สามนี่ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เออ โอ้ นะครับ เป็น เป็นผีระดับ เขาเรียกว่าอะไร ระดับ เอส เอส นี่ครับ อ่ะ โอเค ไป ลุยกันอีกทีนึง ดูซิว่า เราจะผ่านไปถึงไหนนะ อืม กำลังเข้าไปแล้ว ฟืบ ยะอ่ะอ่ะอ่ะ ริมไซเคิล เอาละ ลุยกันหน่อยพวก เว้ย อื้อหือปีศาจผีเสื้อไอ้นะ มาดิเฮ้ย เจ็บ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  นี่นะไอ้ปีศาจผีเสื้อโอ้โหเฮ้ย เริ่มไม่ไหว เฮ้บ เฮ้บโอ้โหเฮ้ย เพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย อื้อหือไอ้ผีเสื้อปีศาจ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ อ๋อ ไม่ไหวคังลิมช่วยด้วย โอ้โห ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตายอือเอาไงดีวะโอ้โห เฮ้ย อืมไม่ไหววะ ปีศาจผีเสื้ออือครั้งนี้ ดวงเราจะยังไง ฮึบอือมาดิเฮ้ย ไอ้ปีศาจผีเสื้อไอ้นะไอ้นะไอ้นะ ไอ้ไอ้ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่นะโอ้โห มาดิไอ้ปีศาจผีเสื้อ ไอ้นะ เฮึบ เฮึบเฮึบ เฮึบมาคังริม เอาหน่อยพวก เฮึบ เฮึบเฮึบโอ้โหเวลาจะหมดอีกแล้ว เวลาจะหมดอีกแล้วพวกเราโอ้ไม่นะเอ้ย เอ้ย โอ้ เอาแล้วว่ะ มาครั้งนี้ชนะแน่นอนไม่นะไม่นะไม่นะคอมโบสุดยอด คอมโบสุดยอด ฮึบฮึบ นี่นะระเบิดรุนแรง หมาออกหมาออก เพื่อนเราออก นี่นะไอ้นะ จืบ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 เรียบร้อย ไอ้ปีศาจผีเสื้อ อือหือตัวนี้บัสดี้ออคริสอะไรนี่ออคิวลัส โอ้โหมาเลยซัดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบพวกเรา มาปราบผีไปด้วยกันฮึบอือหือ โอ้ เออมา มาดิเฮ้ย ฮึบปึ๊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 บอือหือหาตัวต่อยากมาก น้องๆโอ้โหจะตายไอ้ปีศาจผีตาเดียว โอ้โห เฮ้ย เออหือไม่มีของว่ะ งานเข้าแล้วโอ้โหของไม่ต่อกันเลย ฮึบนี่นะไอ้นะไม่นะ เฮ้ยฉันจะไม่รอดอีกแล้วว่ะ โอ้โหเลือดสองล้าน อือหือ เอาละ ไม่ต้องหอน ฉันไม่กลัวแกหรอกนี่แน่ นี่แน่ ฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยรอบนี้ ชนะแน่นอน เฮ้ยอือหือ ไอ้ผี ไอ้ผีตัวนี้ดูสิทำอะไรฉันได้นี่นะฮึบขอนฟาด นี่นะมาดิ ร้องร้องร้องเข้าไป ไลออน โจมตี ฮึบไม่นะไอ้นะโอ้โหเฮ้ย เอ้า โอ้ เฮ้ย หลายรอบแล้วผีตัวนี้ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะปราบแก โอ้โห อือหือ เริ่มเอาไม่ลงว่ะน้องๆ โอ้โห โอ้โหมันฮิวเหรอเนี่ยเลือดเหลือสี่แสน มา ฮึบมา ฮึบ ไม่แน่ โอ้โหเลือดทำไมเหลือเยอะวะ เฮ้ยเอาอีกแล้วยังไม่ทันอะไรเลยบ้าเอ้ย โอ้โหเรียบร้อย กุญแจคำละหมดแล้วโอ้น้องๆเรามาถึงแค่ชั้นที่ยี่สิบห้าครับและ หมดแล้วว่ะ เออเราใช้กุญแจไปจนหมดนะออกก่อน นี่มันแค่อาคาร เอ นะเนี่ย ตายตาย โอ้โห น้องๆจ๋าในที่สุดนะครับพี่จิ๊บก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จนะ เออมันคงต้องอัปเกรดกันอีกเยอะเลยนะครับ ทั้งผีของเราที่มันตีเบาๆนะ แล้วก็ เอ่อตัวของฮีโร่เราด้วยนะครับ เอาละประมาณนี้สำหรับ ชินกิมชินบินะครับ นักจับผีของเรานะ คลิปหน้าเนี่ยพี่จิ๊บจะอัปเกรดให้เก่งกว่านี้แล้วจะมาลุยนะครับ ดูซิว่าหอพักเนี่ยเราจะพังทลายมันได้ไหม หรือหอคอยปีศาจผีเนี่ย เราจะไปลุยได้ไหมนะ เอาละคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบเกมแบบแนวนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า